ว่าเมื่อวานนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ ล่าสุดนะครับ มีกรณีของเรืออับปางนะฮะ วิดที่จะมีปัญหาขึ้นมาช่วยได้ซ้ำไปเนี่ยนะฮะหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มเนี่ยนะฮะ เขาประกาศแจ้งเตือนนะฮะแต่ก็ปรากฏว่าได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือจากญาติของนายเจ๊หลงเจ๊ปิเจ้าของเรือประมงชายฝั่ง ขนาดกว้างสองเมตรครึ่งยาวสิบเอ็ดเมตร พร้อมกับลูกเรือรวมหกคนฝ่าฝืนประกาศแจ้งเตือนคลื่นลมแรงเอาเรือออกไปทำการลากอวนเมื่อกลางดึกในทะเลและติดต่อกลับมาว่ากำลังถูกคลื่นสูงกว่าสามเมตร
อืม
ซัดจนเรืออับปางบริเวณชายฝั่งอ่าวไทย ห่างจากฝั่งบริเวณหมู่หนึ่งบ้านคลองลี อำเภอหนองจิกปัตตานีประมาณ สามถึงห้า กิโล ยังไม่ทราบชะตากรรมของทั้งหกคนก็ขอความช่วยเหลือ ประสานเอาเฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนตามหาลูกเรือ ตามแนวชายฝั่งอย่างเร่งด่วน
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะลูกเรือทั้งหกคนได้รับการช่วยเหลือมาเรียบร้อยแล้วค่ะคือเรือประมงที่ได้ยินเสียงวิทยุขอความช่วยเหลือเนี่ยผ่านมาพอดีเนี่ยนะคะก็พบตอนที่เรืออับปางแล้วก็ลูกเรือเนี่ยกำลังลอยคออยู่กลางทะเลก็ช่วยเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยค่ะส่วนเรือที่มีปลาอยู่เยอะทรัพย์สินแล้วก็เครื่องมือทำการประมงทั้งหมดจมหายไปในท้องทะเลนะคะ
วานนี้ งานไงฮะ ไม่
เรือไปจนสุดขอบฟ้า ถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนา ปูปลามีมากมาย ยำอัสนดงจวนคำลงแล้วเนาะ ยำอัสนดงจวนคำลงแล้วเนาะโอ้เจ้าแดงลูกพ่อ เจ้าอย่ากวนให้แม่ตี จงคอยดูแล น้องให้ดีดี จงเที่ยวไปไกล นะแดงคนดี มาพ่อหอมแก้มที พรุ่งนี้แล้วเจอกัน
เจอแล้วเหรอครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
ออกเรือไปจนสุดขอบฟ้า ถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนาทีปูปลามีมากมาย
Yang mutar lagi, yang mutar.
ยำอัสนดงจวนคำลงแล้วเนาะ ยำอัสนดงจวนคำลงแล้วเนาะโอ้เจ้าแดงลูกพ่อ เจ้าอย่ากวนให้แม่ตี จงคอยดูแล น้องให้ดีดี จงเที่ยวไปไกล นะแดงคนดี มาพ่อหอมแก้มที พรุ่งนี้แล้วเจอกัน
Berapa dah dapat? Dapat berapa? Orang jelas dah. Orang jelas dah. Hei, dia bagi orang jelas ni berapa? Orang jelas berapa?
Tak kukur, dia nak kau itulah. Kau boleh kau pusing. Kau pusing dulu.
Dia pulih masa lebih dulu ha.
ตะวันยอแสงอ่อนแรงลงแล้ว เสียงลมเบาแผ่วแว่วมาแต่ไกล เสียงคลื่นซัดฝั่งแว่วดังเสียงใคร จำจากบ้านไปแล้วชาวประมง สุดสิ้นเสียงสั่งและฟังลับหาย วันพายุร้ายแรงลมปรวนแปร ทะเลนี่เปรียบเหมือนดังเป็นแม่ และน้ำจดฟ้าราตรีสีเงิน ช่วยกัน ลากอวนล้อมหมู่ปลา มามาเพื่อนข้าร่วมแรงร่วมใจ เหน็ดเหนื่อยเพียงไหนเหนื่อยกายพอทน ลูกเมียมองมนสู้ทนเฝ้าคอย น้ำค้างหนาวเย็นเห็นดาวเดือนคลอย ชีวิตเลื่อนลอยล้อชาวประมง ช่วยกัน ลากอวนล้อมหมู่ปลา มามาเพื่อนข้าร่วมแรงร่วมใจ เหนื่อยเพียงใด ในกายพอทน ลูกเมียมองมนสู้ทนเฝ้าคอย น้ำตามองมนเห็นดาวเดือนคล้อย ชีวิตเลื่อนลอยน้อชาวประมง ชีวิตเลื่อนลอยน้อชาวประมง ชีวิตเลื่อนลอยน้อชาวประมง
Ai, tanu beda ni, bira ni. Buku bira ni.
ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมี
Ya, ya, ya.
แต่ใครจะรู้ จะรู้ว่ามีอะไรในใจฉัน จะมีอะไรไว้ให้กัน